ค่ะ
ให้รถมันวิ่งได้ทั้ง 24 ชั่วโมงก็จะได้ขับสินค้าไปออกไปเพราะว่า พม่าลาว เขมร นะฮะแล้วก็เวียดนามแล้วรวมทั้งจีนตอนใต้แล้วก็บังกลาเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย เขาไม่มีโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่คุณใส่
อืมค่ะ
พวกที่เรียกว่าสินค้าอุปโภคบริโภค ทุกอย่างเนี่ยประเทศไทยเป็นอะไร มีความพร้อม
ค่ะ
มีสินค้ามากเราก็ต้องเปิดอะไรฮะ ด่านศุลกากรทั้งถาวรชั่วคงชั่วคราวให้ทำงาน
อืม
24 ชั่วโมง
ค่ะ
ให้สินค้ามันไหลออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
นะครับแล้วก็ดังที่ผมว่าอย่าไปห่วงเรื่องโจรผู้ร้ายอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของศุลกากร
ค่ะ
ไม่ใช่หน้าที่ของตม.เป็นหน้าที่ของทหารของตำรวจ
ค่ะ
ของสำนักงานข่าวกรอง
อืม
มันต้องเปิดด่าน 40 ด่าน 24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกักสินค้าต้องไม่ต้องเรื่องให้มันปล่อยออกไปให้หมด
ค่ะอืม
มันก็จะช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมภายในของเราซึ่งตอนนี้มีปัญหาว่าจะส่งไปไกลไปยุโรปไม่ไหว
ค่ะ
ไปอเมริกาไปญี่ปุ่นในตลาดประจำของเราเนี่ยตอนนี้มันเปรี้ยแล้วเราก็คิดว่าตลาดที่รัสเซียมันจะดีมันก็ถูกอะไร
ค่ะ อืม
คว่ำบาตรซะไอ้ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทางออกนะวันนี้ปี2ปีข้างหน้าคือตลาดรอบบ้านและอันนี้มันไปจนถึงชมพูทวีป
ค่ะ อืม
นะฮะอันนี้ก็ผมคิดว่าอันนี้เป็นมาตรการที่จะต้องเร่งด่วนและต้องทำคือเปิด เขตแดนทั้งหมดให้มันเสรี
ค่ะ แล้วในภาวะที่โลกมีการแข่งขันกันขนาดนี้ค่ะประเทศไทยจะต้องวางตัวอย่างไรบ้างคะ
คือ เราก็ต้อง ผมคิดมันถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาจัดลำดับความสำคัญก่อนหลังของสินค้าของไทย
ค่ะ
นะผมยังไม่ยกตัวอย่างของไทยแต่ผมอยากจะยกตัวอย่าง ประเทศเนเธอร์แลนด์
ค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้เขาจะทำหลักๆ 4-5 อย่างด้วยกันเป็นนโยบายแห่งชาติ
ค่ะ อืม
หนึ่งคือคงความเป็นเลิศทางด้าน การขนส่ง
ค่ะ
ทางเรือทางอากาศนะฮะแล้วจากทางเรือทางอากาศก็การขนส่งทางบกจากสมมติว่าท่าเรือรอตเทอร์ดัม นะฮะเขาจะมีขบวนไอ้รถ truck วิ่งไปจนถึงรัสเซียไปลงไปถึงเตอร์กีเพราะฉะนั้นเขาจะคงความเป็นเลิศของการขนส่งทางอากาศทางเรือแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
ลำแม่น้ำไรน์แล้วก็คลองในยุโรปด้วย
ค่ะ
นะอันนี้เขาเก่งมาเป็นเวลาสมมติ100 ปี ใช่ไหมอันที่สองเขาก็เป็นประเทศผู้ส่งออกสินค้าทางเกษตรเนี่ย คิดว่าเป็นรองจากสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เท่านั้นเพราะว่าดอกไม้จากฮอลแลนด์
อืม
ใช่ไหมฮะเนยจากฮอลแลนด์แล้วก็พวกอะไรหมูเห็ดเป็ดไก่ไส้กรอกอะไรพวกนี้เนี่ย เขาก็บอกเขาจะคงความเป็นเลิศในเรื่องของ food technology
ค่ะ
คือไม่ใช่แค่ผลิตอาหารมาขายแต่ว่า อาหารที่มีคุณภาพแล้วก็มีองค์ความรู้
อืม
ที่เกี่ยวกับการผลิตอาหารคือในนี้เรื่องของการบรรจุหีบห่อ
ค่ะ
การไม่ต้องมีการใช้อะไรฮะยาป้องกันเชื้อรา
อืม
เก็บไว้ได้นานอะไรต่างๆ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องอันที่สองเขาก็จะเป็นเรื่อง food
ค่ะ
นะอันนี้ก็รวมไปจนถึงไอ้ horticulture คือรวมทั้งพวกดอกไม้ tulips นะฮะแล้วตอนนี้เขาเป็นประเทศที่ส่งออกไอ้เมล็ดพันธุ์ผักกาด
ค่ะ อืม ค่ะ
พืชมากมายมีการค้นคว้าคือทั้งภาคเกษตรกับอาหาร
ค่ะ
นะเรื่องการขนส่ง
การขนค่ะ
เรื่อง ทางด้านเกษตรอันที่สามเขาบอกว่าเขาเก่งที่สุดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
เกษตรกับอาหารค่ะ อืมค่ะ
water management
ค่ะ
เพราะว่าเขาอยู่ใต้ทะเลตั้ง 60% ของประเทศ
ค่ะ
นะฮะแต่เขาก็ป้องกันน้ำทะเลได้
อืม
และพื้นดินที่อยู่ต่ำกว่าทะเลเขาก็สามารถตั้งระบบอะไร ชลประทานได้ทำการเพาะปลูกได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาจะเป็นเจ้าโลกในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำพร้อมที่จะเป็นมือปืนรับจ้าง
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมและตอนนี้ผมก็ทราบอยู่ว่าที่ปรึกษาทางด้านการบริหารจัดการน้ำของอเมริกาคนหนึ่งที่จะแก้ปัญหาที่มิสซิสซิปปีที่นิวออร์ลีนส์
ค่ะ
ของประธานาธิบดีโอบามาเป็นผู้ชำนาญการเป็นชาวดัตช์
อืมค่ะ
นะอันสามอัน
ค่ะ
อันที่สี่ เขาก็บอกว่าเขาจะ go high tech
ค่ะ
เขาจะมีศูนย์อะไรฮะไอเขาเรียกศูนย์ค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์ เข้าใจว่าที่เมืองไอนโฮเวน
ค่ะ
เขาก็จะมีการค้นคว้าวิจัย นะฮะในเรื่องของไฮเทค แล้วก็คงจะทราบว่าเนเธอร์แลนด์ผลิตในหลอดไฟฟ้าฟิลิปส์ใช่ไหมจากหลอดธรรมดาก็มีหลอดเล็ก
ค่ะ อืม
ๆ ที่ใช้ไฟน้อย ตอนนี้เข้าไปที่ LED
ค่ะ
ใช่ไหมท
อืม
ี่ใช้ได้นาน เพราะก็จะมีการค้นคว้าทางด้านนี้ทางด้าน
ค่ะ
biotech
ค่ะ
เอาพืชมาวิจัยเพื่อการแพทย์อะไรต่างๆเขาก็จะลงทุนมากในเรื่องของการ
อืม
วิจัยค้นคว้าเขาทำสี่เรื่อง
ค่ะ
เนเธอร์แลนด์ทำสี่เรื่องนะ
อืม
นี่ฟังมากับหู
ค่ะ
นะเพราะว่าได้เคยฟังไอ้สุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีของเขาคราวนี้กลับมาที่ประเทศไทย
ค่ะ
ถามว่าเราเก่งทางด้านไหน
อืม
ผมคิดว่าเราเป็นเลิศในเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการประมง
ค่ะ
ทั้งน้ำจืดแล้วก็
น้ำเค็มค่ะ
น้ำเค็มเพราะฉะนั้นจากฐานของ การเกษตรและการประมง
อืม
เราก็จะต้องเก่งทางด้าน food
ค่ะ
อะไรฮะ research ใช่ไหมฮะการวิจัยไฮเทคอะไรอะไรทั้งหมดที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ย
อืม
มันต้องเพิ่มความหลากหลายแล้วก็คุณค่า
ค่ะ อืม
อะไรมูลค่าเพิ่มให้กับ พืชเกษตรของเราทุกชนิดจะเป็นพืชไร่ พืชนาแล้วก็พืชสวน และในอนาคตก็จะมีการเพาะปลูกโดยที่ไม่ใช้ดินใช่ไหมปลูกบนอากาศหมายความว่าแขวนไว้ตามในกระถางอะไรต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหล่านี้ แล้วก็มันก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้เคมีไม่ใช้ ยาฆ่า
ค่ะ
แมลงใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ต้องมีความเป็นเลิศทางด้านเกษตรที่มีการแปรรูปที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรไฮเทค
ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ต้องเป็นตรงนี้ อันที่สองเราบอกว่าคนไทยอบอ้อมอารีเพราะฉะนั้นเราจะเป็นศูนย์กลางที่เรียกว่า
อืม
services industry
ค่ะ
การแพทย์การรักษาพยาบาลดูแลคนชรา
ค่ะอืม
คนพิการ
อืม
ใช่ไหมฮะไออันนี้แล้วก็ในเรื่องของ well-being
ค่ะ
นวดไทยแผนโบราณกินอาหารไทยอะไรต่างๆ
อืม
เหล่านี้ มันก็เราก็จะมีความเป็นเลิศในเรื่องของการอะไร ท่องเที่ยวดูแลสุขภาพเราก็จะเป็น
ค่ะ
center คนไทยเราต่อไปนี้จะพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคน
อืม อืม
เราก็ต้องบอกอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องพูดภาษาเพื่อนบ้านได้อย่างน้อยหนึ่งภาษาจะเป็นภาษาพม่าภาษาลาวอะไรไปเพื่อเราจะเป็น center of อะไร
ค่ะ
ไอ้ service อันนี้นะฮะเราก็จะมีร้านอาหารที่ยอดเยี่ยม
อืม ค่ะ
มี shopping center ที่ปลอดภัยแหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างไปที่ไหนมีส้วม
อืม
สาธารณะนะฮะมีตำรวจคอยยืนอยู่มีอาสาสมัครมาไม่ให้ถูกคนเขาอะไรถูกจี้ถูกข่มขืน
ค่ะ
อันนี้ตรงนี้กันในเรื่อง services
ค่ะ
อันที่3เราต้องมีความเป็นเลิศในเรื่องที่เรียกว่าการเชื่อมโยงเพราะประเทศไทยอยู่ท่ามกลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นเรื่องโลจิสติก
อืม ค่ะ
เรื่องการขนส่งทุกประเภทอะไรอะไรทั้งหมดจะเหนือใต้หรือว่าจะที่เรียกว่า East West ตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
corridor นะฮะทางประเทศไทยต้องอะไรมีความพร้อมที่จะบริการประเทศเพื่อนบ้านได้
ค่ะ
อย่างพร้อมหมุนสมมติในเรื่องของคมนาคมกับโลจิสติกเป็นอัน ที่ 3นะอันที่4เราอาจจะไปทางด้านไลฟ์สไตล์ไหม
ค่ะ อืม
เพราะว่าคนไทยออกแบบเก่ง
ค่ะ
ตั้งแต่สถาปัตยกรรมวิศวกรรมมาถึงพวกดีไซน์ทั้งหลาย
อืม
นะผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เรา ไปได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันผมลืมในเรื่อง well-being ก็คือในเรื่องของแพทย์แผนโบราณแล้วก็สมุนไพร
ค่ะ อืมค่ะ
สมมติเราเอา5อย่างกันแล้วกัน
ค่ะ
มันก็คิดว่าเราจะตกลงกันได้ไหมในพรรคการเมือง
อืม
กับผู้มีอำนาจบอกว่าเราจะมีความเป็นเลิศ
ห้าอย่าง
5อย่าง
ค่ะ
นะฮะมันก็ตกลงกันซะนะฮะไอ้ตรงนี้ ก็คราวนี้เราก็ไปดูเพื่อนบ้านเราสิงคโปร์เขาทำอะไร
ค่ะ
เขาเป็นท่าเรือก็ยังเป็นท่าเรือเป็นท่าอากาศยานระหว่างประเทศอยู่ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้เขาขายอะไร เขาเริ่มทำตัวเป็น entertainment center
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ พิพิธภัณฑ์ชั้นหนึ่งมีการแสดงแข่งรถอะไรฟอร์มูล่าวัน
อืม ค่ะ
มีคาสิโนเขาก็มีความเป็นเลิศตอนนี้บอกว่า you อยากจะมาท่องเที่ยว แบบนี้สิงคโปร์มีพร้อม
ค่ะ
นะฮะ แล้วเขาก็ขายอะไรฮะเป็นศูนย์กลางทางด้านการคลังเพราะว่าคนของเขาซื่อสัตย์สุจริต
อืม ค่ะ
เขาขายความเป็นเลิศทางเรื่องของการบริการว่าไปจดทะเบียน24ชั่วโมงมันเสร็จ
อืม อืม
ไม่ใช่24วัน ใช่ไหมฮะอันนี้เนี่ยก็ในเรื่องนี้เขาให้อะไร คุณค่ากับที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพ
ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการทำงานของคนของเขาทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วเขาก็เริ่มไปที่ไบโอเทค
ค่ะ
เขามีการค้นคว้าวิจัย
อืม
ต่างๆโดยเฉพาะที่มันจะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆมากมายเขาก็ทำ 3-4 อย่าง
ค่ะ
นะแต่ประเทศไทยนะวันนี้เรายังไม่ได้ ตกลงกันว่าเราจะเก่งทางด้านไหนไปอย่างไร
ค่ะ
ไอ้ต่างๆเหล่านี้แล้วก็อาจจะมีแม้กระทั่งเรื่องของไอ้ รถยนต์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องโดยบังเอิญเนี่ยมันมานานแล้วแต่ว่าเราไม่มีฐานในเรื่องของเรื่องรถยนต์เลยแต่ว่าโอเคก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม ค่ะ
30-40 ปีมาแต่ว่าถ้าเผื่อเราจะเป็นเลิศได้จริงเราต้องดังที่ผมกลับมาว่าเราต้องออกแบบ แล้วก็ผลิตเครื่องยนต์ของ รถยนต์ให้ได้ไม่งั้นมันชิ้นส่วนทั้งหมดนี่มัน
ค่ะ อืม
เรียกอะไรอนุบาลนะใช่ไหมฮะมันต้องไปตรงนี้ให้ได้
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะคนไทยเองควรจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างไรเพื่อให้ก้าวทันกระแสโลกคะท่าน
เอาเป็นประเด็นแรกเลยก่อนนะฮะเอากับเด็กๆก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องกลับมาปลูกฝังเรื่อง สิทธิและหน้าที่
ค่ะ
นะครับ ว่าจะต้องสอนเด็กซะก่อนว่ามีหน้าที่อย่างไร
อืม ค่ะ
นะฮะมีหน้าที่เดินไปโรงเรียนต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารต้องสวดมนต์ต้องทำการบ้านต้องเล่นกีฬาเป็นหน้าที่ต้องพูดจาไพเราะสมมุติว่า
อืม ค่ะ
นะแล้วก็มีสิทธิในการที่จะอะไรร่วมกันเลือกหัวหน้าชั้น
อืมค่ะ
สิทธิในการที่จะเสนอความเห็นว่าอยากจะ อะไรเล่นฟุตบอลหรือจะเล่นบาสเกตบอล
ค่ะ
ก็ต้อง ปลูกฝังเขาซะก่อนว่ามันมีทั้งสิทธิและหน้าที่ ผมอยากจะยกตัวอย่างว่าเด็กนักเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น นะหนึ่งคณะที่เขาประสบความสำเร็จคือบ้านจะมักจะอยู่ใกล้กับโรงเรียน
ค่ะ
ไม่มีการส่งลูกข้ามเมือง
อืมค่ะ
ไปโรงเรียนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องคู่กันไปสมมติว่าในอนาคตภายใน10 ปี เราสามารถที่จะมีโรงเรียน ที่มีคุณภาพทัดเทียมกันสมมติทั่วกทม
ค่ะ
แล้วก็เด็กสามารถที่จะเดินไปโรงเรียนได้ที่ญี่ปุ่นเขาบอกมีโรงเรียนทั่วถึง
ค่ะ
แล้วเขาก็บังคับเลยว่าเด็กประถมไปจนถึงมัธยมห้ามนั่งรถมาโรงเรียน
อืม
แล้วก็เด็กทุกคนต้องสะพายเป้
ค่ะ
หนังสือเรียนอาหารกลางวันหรือยังไงแล้วแต่ แต่ต้องเดินไปกลับโรงเรียนทุกวัน
อืมค่ะ
เขาก็สร้างความอะไรฮะทัดเทียมเสมอภาค
ค่ะ
วินัยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ความอดทน
อืม อืมค่ะ
เพราะเขามีหน้าหนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความอดทนเราก็จะกับเด็กไทย นะมันเรากำลังเราอะไรฮะเราสร้างเด็กเป็นคุณหนูกันเยอะ
ค่ะ
แต่ว่าโอเคทำไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่าต้อง ส่งเสริมให้เด็กไปโรงเรียนใกล้บ้าน
ค่ะ
แล้วก็สมาคมผู้ปกครองกระทรวงศึกษาแล้วก็เขตกทมต้องมายกระดับโรงเรียนอันนี้ ให้มันทัดเทียมกันเราก็บอกว่าแถวบ้านผมบอกว่าโรงเรียนสามเสน
ค่ะ อืม
ก็ขึ้นมาเป็นเลิศ
ค่ะ
ทำไมเราไม่สามารถจะมีโรงเรียนสามเสนได้อีก50โรงเรียนในเขตกทม50 เขต
อืม ค่ะ
นะฮะเพื่อเด็กจะได้เดิน ไปโรงเรียนสามเสนได้ไม่ว่าจะที่โรงเรียนสามเสนพญาไท นะฮะสามเสนบางลำพูอะไรต่างๆเหล่านี้นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของหน้าที่และวินัย
ค่ะ
ที่จะต้องเข้ามาอันที่สองที่ผมเป็นห่วงมากคือการเรียนการสอนกันนี่ ตั้งแต่ระดับมัธยมปลาย
ค่ะ
มันจะไปบอกว่าฝ่ายสังคม
อืม
แล้วก็ฝ่ายวิทยาศาสตร์นะฮะแล้วพอมาเข้ามหาวิทยาลัยก็ไปตามคณะ
ค่ะ
แต่ว่า แล้วผมก็ไปสอนหนังสือเยอะ
ค่ะ
นะฮะไปบรรยายนะผมมีข้อสังเกตว่ามันเป็นการเรียนแบบที่เขาเรียกว่าเป็นแท่งเป็นไซโล
อืม ค่ะ
นะเป็นงวงๆเป็นช่องๆกันไป แต่ถามว่าเมื่อก้าวออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วมีความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยไหมผมคิดว่าส่วนใหญ่ไม่รู้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวิชาว่าด้วยประเทศไทย
ค่ะ
นะหนึ่งเกี่ยวกับประเพณีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมต้องรู้รากเหง้า
ค่ะ
อันที่สองต้องรู้เรื่องโครงสร้างเศรษฐกิจของไทย
อืม
เรื่องปากท้องต้องรู้ว่าเราผลิตอะไร
ค่ะ
เรายืนอยู่ตรงไหนนะวันนี้ผมคิดว่าเด็กไทยที่จบมหาวิทยาลัยทุกคนต้องรู้ว่าประเทศไทยนะวันนี้
อืม
ที่ฝรั่งเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า middle income trap
ค่ะ
แล้วถ้าไปก้าวมาจากรั้วมหาวิทยาลัยพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าประเทศไทยยืนอยู่ไหนในโลกผมคิดว่าการศึกษาของเราล้มเหลว
อืมค่ะ
เมื่อเราไม่รู้ตัวเราเองเราก็วางตัวไม่ถูกใช่ไหมฮะในเรื่องต้องรู้เกี่ยวกับหนึ่งประวัติศาสตร์ผมเริ่มสำคัญความเป็นมา
ค่ะ
อันที่สองคือเรื่องของ โครงสร้างเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันที่สามคำว่าสังคมประชาธิปไตยภายใต้อะไรฮะสามสถาบัน อุดมการณ์ของชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์ค่ะ
พระมหากษัตริย์เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
ผมคิดว่าเราต้องรู้ตัวเราเองซะก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็ในสังคมประชาธิปไตยมันว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันการมีส่วนร่วมคืออะไร การคานอำนาจ คืออะไรการแบ่งแยกอำนาจคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็ระบบราชการคือไม่ใช่เป็นเจ้าขุนมูลนายของประชาชนระบบข้าราชการคือขี้ข้า
อืม อืม
เป็นผู้รับใช้ของประชาชนมันก็ต้องว่ากันอย่างนี้ทั้งสังคมนะฮะแล้วก็การเข้าถึงซึ่งข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สถานีวิทยุโทรทัศน์ที่เป็นของหลวงทั้งหมด วันหนึ่งอย่างน้อย2 ชั่วโมงต้องให้ความรู้ที่ดี
อืม
ที่จะบันเทิงปัญญา
ค่ะ
นะผมเปิดทีวีเท่าไหร่ก็มีแต่ละทอล์กโชว์บ้าๆบอๆแล้วก็มีแต่ละครแล้วก็มีคือมันเป็น
อืม
entertainment เป็นเรื่องของความสนุกเท่านั้นที่มันไม่ค่อยจะมีสาระ
ค่ะ
ตื่นมาแต่เช้าก็มีพูดอะไรกันก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าที่เป็นสถานีของหลวงทั้งวิทยุ
อืม
ทั้งโทรทัศน์และอาจจะในอนาคตมีเคเบิลมันต้องให้ความรู้ต่อประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปดูไกลฮะผมคิดว่าเปิดในรายการทีวีของญี่ปุ่น ก็จะเห็นเลยว่าเขามีความสร้างความสมดุลระหว่างข่าวทั่วไป ละเมงละครน้ำเน่า
ค่ะ
แล้วก็องค์ความรู้ที่จะให้กับประชาชน
อืม
อันนี้มันต้องเป็นนโยบายแห่งชาติแล้วก็ผมคิดว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์ทั้งหมดของหลวงเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาเวลา 24 ชั่วโมงเวลาทางอากาศไปขายให้กับบริษัทอะไรฮะ
อืม
โฆษณาหรือว่าบริษัทเอกชนอันนี้ไม่ถูกต้องนั้นอันหนึ่งรัฐวิสาหกิจทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ จะต้องส่งเสริม รายการวิทยุทัศน์ที่จะให้ความรู้กับประชาชน